เนื้อ ส่วนใน
ค่ะ
แก้ได้ทุกโรค
ค่ะ
ในระบบร่างกายของเรา มีแค่3ท่า
ค่ะ
ท่าที่1ยืนกลางขาเอาให้หมดเลยนะ
ค่ะ
ยืนกลางขาเล็กน้อย
ค่ะ
ยกมือขึ้นให้ตึงหมดเลยให้ทุกส่วนตึงแล้วนับจริงๆเขาบอกให้นับให้ใช้เวลา120นาที เรานับแค่50หรือ60ก็นับไป1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9
ค่ะ
10 11 12 13 14สมมุติไปถึง50 60แล้ว
ค่ะ
เอาลง ก้มลง หายใจออก
ค่ะ
นะ แล้วก็ทำใหม่เป็นเซตที่2
ค่ะ
1และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8และ9และ10 52 53 58 59 60เอามือลง หมดท่าที่1
ค่ะ
ให้ตึงหมดท่าที่2หา โต๊ะที่อย่างเงี้ยสูงประมาณเนี้ย
ค่ะ
ถ่ายเลยนะ
ค่ะ
ไปถ่ายเดินไปดู ยืนขาห่างกันเล็กน้อย เอามือ เอื้อมไปข้างนอกให้สุดตัวโก่งตูดไปข้างหลัง
ค่ะ
ก้มให้ไหล่มันนั่นให้ตึงให้หมด
อือฮึ
ให้ตึงให้หมดแล้วนับไป60เหมือนกัน
ค่ะ 60ใช่ไหมคะ
ค่ะนับไป1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9 10 56 57 58 59 60ก่อนจะถึง60แล้วมันเมื่อยมันทนไม่ค่อยได้แล้วก็ใหม่
ค่ะ
แล้วก็เริ่มใหม่
1 ถึง 60กี่ step คะ
2ครั้ง
อือฮึ
เนี่ย1และ 2และ 3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10
สอง step
58 59 60คือท่าที่2
ค่ะ ค่ะ
ท่าที่3ยืนข้างเอาโต๊ะตัวนี้เป็นหลัก เนี่ยโต๊ะนี้เป็นหลักนะ อ่ะยืนเท้าชิด เอาขาข้างขวาถ้าถนัดตรงไหนก็ใช้เท้านั้นเอามาก่ายนี่ให้ตรง
ค่ะ
เท้าดูเท้าด้วย
ไขว้กันใช่ไหมคะ
อ่ะไขว้กันแล้วก็เอาเท้าเนี่ยวางที่นี่
อือฮึ ค่ะ
เอามือเท้าอย่างนี้นะ
ค่ะเอามือเท้า
ขาข้างนี้ไปไขว้แขนข้างนี้ต้องยืดอย่างนี้อ่ะดู
โอเค
ยืดดูยืดดูยืดแขน ไปให้ตึงให้สุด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 
ค่ะ อืม อือหือ
ให้สุดแล้วนับให้สุดแล้วนับ1และ2และ3ไปถึงอีก60
เหมือนยืดเส้น
ใช่
อืม
แล้วก็ พอมันจะถึง60อ่ะมันทนไม่ค่อยไหวแล้วเปลี่ยนข้างแล้วก็หันไปทางนี้
ค่ะ
ขาข้างนี้มาไขว้นี่
อ๋อ step เดิมใช่ไหมคะ
ใช่ขาข้างนี้
ขาไฟแบบนี้นะคะ
แล้วก็ยกแล้วก็นี่เท้าเนี่ยตรงนี้มันจะลำบาก
นี่ค่ะ
เนี่ยนับไปถึงอีก60
ค่ะสอง step เหมือนกัน
นี่เพิ่งครั้งเดียวนะ
ค่ะ1 ถึง 60ใช่ไหมคะ
60 อ่ะแล้ว60แล้วก็ออก แล้วก็มาทำอีกนี่อีกทีเมื่อกี้เราทำอย่างละ2เซต
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมาข้างนี้
อืม อืมฮึ
แล้วเดี๋ยวก็มาข้างนี้
แบบเดิมสองเซตโอเคค่ะ
แบบเดิม 2 เซต เนี่ย
ทราบอยู่
ข้างนี้ไขว้ข้างนี้
เท้าไฟ
ขา